คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมอียิปต์โบราณ หนึ่งในอารยธรรมที่ทรงพลังและน่าหลงใหลที่สุดในประวัติศาสตร์ จึงเบ่งบานขึ้นกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ความลับไม่ได้ถูกฝังอยู่ในพีระมิดหรือซ่อนอยู่หลังปริศนาของสฟิงซ์ แต่มันกำลังไหลผ่านหัวใจของผืนแผ่นดิน นั่นก็คือแม่น้ำไนล์อันยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวว่าแม่น้ำอันเหลือเชื่อนี้ กลายเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมอียิปต์ได้อย่างไร ลองนึกภาพดูสิ เมื่อหลายพันปีก่อน แอฟริกาเหนือกำลังแห้งแล้งลงเรื่อยๆ ทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มกำลังกลายเป็นทะเลทรายซาฮาราอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบัน สำหรับผู้ล่าสัตว์เก็บของป่าในยุคแรกๆ นี่เป็นปัญหาอย่างใหญ่หลวง อาหารและน้ำกำลังขาดแคลน แต่แล้วพวกเขาก็พบโอเอซิสแห่งหนึ่ง เป็นเส้นชีวิตท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ เส้นชีวิตนั้นคือหุบเขาแม่น้ำไนล์ มันคือแนวยาวแคบๆของพื้นที่สีเขียว ที่เต็มไปด้วยชีวิต ทั้งหมดเป็นเพราะแม่น้ำสายนี้ อะไรทำให้แม่น้ำไนล์พิเศษขนาดนี้ มันไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำดื่มเท่านั้น แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงเกิดขึ้นปีละครั้ง ทุกปีอย่างเที่ยงตรงราวกับนาฬิกา ตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนถึงกันยายน ฝนตกหนักในที่ราบสูงเอธิโอเปีย จะทำให้น้ำในลำน้ำสาขาของไนล์เอ่อล้น กระแสน้ำมหาศาลนี้จะไหลขึ้นเหนือ ทำให้แม่น้ำไนล์ล้นตลิ่งในอียิปต์ น้ำท่วมอาจฟังดูเหมือนหายนะ แต่สำหรับชาวอียิปต์โบราณแล้ว มันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ เหตุการณ์ประจำปีนี้ถูกเรียกว่า inundation น้ำเอ่อท่วม เมื่อน้ำท่วมลดลง มันจะทิ้งสมบัติอันล้ำค่าไว้เบื้องหลัง นั่นคือชั้นดินที่อุดมสมบูรณ์มาก ดินดำเข้มและอุดมด้วยสารอาหาร ดินนี้เหมือนปุ๋ยชั้นยอด มีธาตุต่างๆครบถ้วนสำหรับให้พืชเจริญเติบโต ชาวอียิปต์เรียกประเทศของตนว่าเคเมต ซึ่งแปลตรงตัวว่าดินแดนสีดำ หมายถึงดินสีเข้ม ที่ให้กำเนิดชีวิต ส่วนทะเลทรายรอบๆนั้น พวกเขาเรียกว่าเดเชเรต ดินแดนสีแดง มันคือโลกที่ตัดกันอย่างสุดขั้ว ดินแดนสีดำแห่งชีวิตและดินแดนสีแดงแห่งความตาย ด้วยปุ๋ยธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์นี้ที่ถูกมอบให้ทุกปี มาถึงหน้าบ้านของพวกเขาทุกปี การทำเกษตรกรรมจึงง่ายอย่างเหลือเชื่อ พวกเขาสามารถปลูกพืชอย่างข้าวสาลีและข้าวบาเล ซึ่งเป็นอาหารหลักของพวกเขาในดินที่สมบูรณ์แบบนี้ พวกเขาพัฒนาระบบชลประทานที่ซับซ้อน ด้วยคลองและเขื่อนกั้นน้ำ เพื่อควบคุมน้ำท่วมและส่งน้ำไปยังทุ่งที่อยู่ไกลออกไปจากแม่น้ำ ผลผลิตทางการเกษตรส่วนเกินนี่เองที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง เป็นครั้งแรกที่ ไม่ใช่ทุกคนต้องเป็นชาวนาอีกต่อไป เมื่อคุณมีอาหารมากกว่าที่ต้องการ มันเปิดโอกาสให้ผู้คนทำอย่างอื่นได้ นี่แหละคือจุดกำเนิดของอารยธรรม บางคนจึงกลายเป็นช่างฝีมือ ทำเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือและเครื่องประดับ คนอื่นๆก็กลายเป็นปุโรหิต เป็นเสมียนทหารหรือคนก่อสร้าง และที่จุดสูงสุด คือการเกิดขึ้นของชนชั้นปกครอง นั่นคือฟาโรห์ ผู้ที่จัดการโครงการก่อสร้างสาธารณะขนาดมหึมา ลองคิดดูสิ พีระมิดวิหารต่างๆ สุสานอันยิ่งใหญ่ทุกอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มี ความมั่งคั่งทางการเกษตรที่แม่น้ำไนล์สร้างขึ้น ชาวนาเป็นผู้หล่อเลี้ยงแรงงานที่สร้างสิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ ที่ยังทำให้เราทึ่งจนถึงทุกวันนี้ แม่น้ำไนล์ยังเป็นเส้นทางหลักของอียิปต์ การเดินทางข้ามทะเลทรายที่กว้างใหญ่เป็นเรื่องยากและอันตรายมาก แต่แม่น้ำล่ะ มันคือเส้นทางที่ราบรื่น และเชื่อถือได้สำหรับการเดินทาง เรือสามารถเดินทางขึ้นเหนือไปตามกระแสได้ง่ายแล้วจะไปทางใต้ได้อย่างไร พวกเขาเพียงยกใบเรือขึ้นแล้วปล่อยให้ลมเหนือที่พัดลงมาช่วยพาเรือทวนกระแสขึ้นไป สิ่งนี้ทำให้การค้าและการติดต่อสื่อสารทั่วอาณาจักรมีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ มันทำให้ดินแดนตอนบนและตอนล่างของอียิปต์รวมเป็นรัฐเดียวกัน เป็นรัฐที่มีเอกภาพ ฟาโรห์ที่ทีบสามารถส่งข้อความ ขนส่งสินค้า และเคลื่อนกองทัพได้อย่างสะดวก ทั้งหมดเป็นเพราะแม่น้ำไนล์ นอกเหนือจากด้านปฏิบัติแล้ว แม่น้ำไนล์ยังเป็นแก่นกลางของศาสนาและวัฒนธรรมอียิปต์ ปฏิทินของพวกเขาทั้งหมดอ้างอิงจากฤดูกาลทั้งสามของแม่น้ำไนล์ อาเคตฤดูน้ำท่วม เพเรตฤดูเพาะปลูก และเชมูฤดูเก็บเกี่ยว พวกเขาเชื่อว่าน้ำท่วมคือของประทานจากเหล่าทวยเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเทพฮาปิ เทพแห่งน้ำท่วมประจำปี และไม่มีอาณาจักรที่เป็นหนึ่งเดียว เฮโรโดตุส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกโบราณ เคยกล่าวไว้ว่า อียิปต์คือของขวัญจากแม่น้ำไนล์ และมันก็ถูกต้องอย่างยิ่ง แม่น้ำไม่ได้อยู่แค่อียิปต์ แม่น้ำคืออียิปต์ มันคือเส้นเลือดที่ทำให้อารยธรรมอันน่าทึ่งนี้มีชีวิต และทำให้รุ่งเรืองยาวนานกว่า สามพัน ปี เป็นเครื่องหนักเตือนถึงความผูกพันของประวัติศาสตร์มนุษย์กับธรรมชาติ ภูมิศาสตร์เฉพาะของหุบเขาในสร้างเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบ ให้หนึ่งในอารยธรรมแรกๆและยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติถือกำเนิดขึ้น และทิ้งมรดกที่ยังคงดึงดูดเราแม้จะผ่านมาหลายพันปี ขอบคุณที่รับชม หากคุณชอบการเดินทางย้อนเวลาในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อชมเนื้อหาประวัติศาสตร์เพิ่มเติม บอกผมในคอมเมนต์ว่าคุณอยากให้พูดถึงหัวข้อประวัติศาสตร์อะไรต่อไป แล้วเจอกันในวิดีโอหน้า